สวัสดีค่ะ พบกับรายการชมรมธุรกิจเครือข่ายรวมใจหรือว่า Network Club ของเรานะคะ ก็กลับมาพบเป็นประจำทุกวันนะคะ จันทร์ถึงศุกร์ยกเว้นวันพฤหัสวันเดียวเท่านั้นเองนะคะ ชมรมของเรานะคะ ออกอากาศมาในช่วงเวลาใหม่นี้ก็คือเวลาตั้งแต่บ่ายสามโมงถึงสี่โมงเย็นก็ยังคงให้ความรู้เรื่องของความเป็นกฎหมายเครือข่ายที่ข้อไหนที่เราทำธุรกิจเครือข่ายเนี่ยจะต้องรู้นะคะ วันนี้ดิฉันปานชัชดาสุวรรณวงศ์ก็กลับมาพบกับผู้ชมทุกวันนะคะสำหรับในช่วงข่าวคราวของธุรกิจเครือข่ายในช่วงนี้ก็เป็นช่วงไตรมาสสุดท้ายของวงการเครือข่ายกันแล้วนะคะ หลายๆบริษัทเองก็คงยังต้องเอ่อตั้งหน้าตั้งตาในการที่จะทำให้เป็นไปตามเป้าหมายในไตรมาสสุดท้ายของปี การแข่งขันนะคะก็คงต้องหนีไม่พ้นในเรื่องของการยอดขายนั่นเอง แต่ท้ายที่สุดทุกสิ่งทุกอย่างนะคะก็คงต้องไปประเมินกันทั้งเรื่องของคุณภาพนะคะ การบริการเอ่อสินค้า Product Line ต่างๆ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อย่าลืมนะคะ ประเมินในเรื่องของวิธีการที่จะนำพาไปสู่เป้าหมายด้วยนะคะ ในรายการชมรมธุรกิจเครือข่ายของเรานะคะ ยังคงเน้นกับประเด็นในเรื่องของการให้ความรู้มากกว่านะคะ เรียกว่าเป็นการแก้ปัญหาที่ต้นเหตุในเรื่องขององค์ความรู้นั่นเองนะคะสำหรับวันนี้นะคะ รายการชมรมธุรกิจเครือข่ายของเรานะคะ ยังคงเปิดรับในเรื่องของการร้องทุกข์เรื่องเครือข่ายนะคะ ไม่ว่าท่านจะเป็นผู้ประกอบการนะคะ หัวใจสีแดงนะคะ ในหัวใจสีฟ้าเป็นผู้จำหน่ายอิสระหรือน่ะนั่นจะเป็นส่วนสุดท้ายคือในส่วนของผู้บริโภคหัวใจสีเขียวนะคะ ไม่ว่าท่านนะคะจะอยู่ในส่วนไหนก็แล้วแต่เครือข่ายของเราชมรมของเรายังคงต้องการให้ท่านนั้นมีความรู้ในการที่จะไปประกอบธุรกิจเครือข่ายนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้นะคะ รายการชมรมธุรกิจรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ในแต่ละช่วงนะคะ ในแต่ละสัปดาห์อย่างที่บอกว่าช่วงนี้นะคะ เป็นช่วงของผู้ประกอบการ หลายๆบริษัทที่เราได้ถูกเชิญมาและแน่นอนที่สุดว่าในแต่ละบริษัทก็จะมีจุดแข็งจุดอ่อนและที่สำคัญที่สุดคือจุดดีและจุดเด่นที่จะมานำเสนอเป็นเชิงวิสัยทัศน์ เป็นเชิงในเรื่องของการที่จะนำพาเราเนี่ยนะคะไปสู่เป้าหมายของการตัดสินใจทำธุรกิจในแต่ละบริษัทอย่างไร และวันนี้นะคะเราก็มีหนึ่งในบริษัทเครือข่ายธุรกิจขายตรงในเมืองไทยนะคะอาจจะเป็นน้องใหม่นะคะและแน่นอนว่าวันนี้ก็เป็นสุภาพสตรีที่ดูแล้วสง่าผ่าเผยเลยทีเดียวที่จะมาแนะนำในเรื่องของการว่าที่มาที่ไปของบริษัทธุรกิจแห่งนี้นะคะก็มาได้อย่างไรแล้วคิดอย่างไรถึงมาเปิดธุรกิจเครือข่ายในเมืองไทยบ้านเรานะคะ รายการชมรมธุรกิจเครือข่ายรวมใจนะคะผมรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้ยินดีต้อนรับนะคะ แพทย์หญิงนะคะสิตานันท์เหลืองตระกูลนะคะ คุณหมอเรียกสั้นๆง่ายๆเดี๋ยวเราไปพบกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีค่ะ
ค่ะรู้สึกวันนี้ดิฉันนะคะ รู้สึกว่าเอ่อได้รับรังสีของความเป็นคุณหมอรู้สึกตัวเล็กไปเลยทีเดียวนะคุณหมอมาด้วยความสง่าผ่าเผยวันนี้คุณหมอรับหน้าที่อะไรในส่วนของตำแหน่งบริษัทวันนี้ก็คือบริษัทไฮไลท์
ค่ะ ตอนนี้เนี่ยของคุณหมอก็จะรับตำแหน่งประธานกรรมการผู้จัดการ
นะคะ
นะคะของบริษัทไฮไลท์อินเตอร์เนกรุ๊ปค่ะ
ค่ะ ค่ะ ดูแลเรื่องหลักเลยไหมคะ ทั้งหมดเลยหรือว่า
เอ่อก็จะดูแลในเรื่องของผลิตภัณฑ์นะคะแล้วก็จะดูแลในเรื่องของอ่าการนำเสนอผลิตภัณฑ์คุณภาพต่างๆนะคะออกสู่ผู้บริโภคค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ ก็ถือว่าจุดเริ่มต้นคืออย่างที่บอกนะคะ ตำแหน่งแรกเนี่ยคือเป็นแพทย์หญิงนะคะ เป็นถึงประธานบริษัทเครือข่ายต้องไม่ธรรมดาแน่นอน เดี๋ยวเรามาย้อนถามกันก่อนดีกว่าว่าเป็นแพทย์หญิงนี่คือเป็นแพทย์หญิงในส่วนที่โรงพยาบาลใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะ
ดูแลเรื่องของโรงพยาบาล็ที่
ก ก็จะดูแลในเรื่องของอ่าต้องบอกก่อนว่าหลังจากจบแล้วก็คือทำทั้งทางด้านแพทย์ทั่วไปนะคะแล้วก็จะดูแลในเรื่องของทางด้านความงามนะคะซึ่ง
ค่ะ ค่ะ โอ้โห นี่ชัดเจนค่ะ ด้านความงามนะคะ ชัดเจนมาก
<laughs> ทางด้านความงามแล้วก็ทีนี้เนี่ยเอ่อจากจากทางด้านความงามเรารู้สึกว่าเอ้ยมันยังไม่ตรงกับ
อืม
ทัศนคติของเรานะคะซึ่งเรารู้สึกว่าเออเราอยากจะทำประโยชน์ให้กับสังคมมากกว่านี้นะคะแล้วก็จุดเริ่มต้นจริงๆก็คงจะเกิดจากการที่เราอยู่ในช่วงนักศึกษาแพทย์
ค่ะ อืม
เราเห็นคนเจ็บป่วยแล้วเขาไม่มีเงินรักษาแล้วเขาต้องเสียชีวิตลง
อืม ค่ะ
ค่ะ
ฉะนั้นหมายความว่าช่วงที่เป็นแพทย์ในเรื่องของการเรียนรู้อยู่ตรงนั้นนะคุณหมอเองมีจุดประกายเล็กๆอยู่ในใจอยู่แล้ว
ค่ะ ใช่
ใช่ไหมคะ ได้รู้สึกว่าเอ๊ะมีคนเจ็บป่วยมันน่าจะมีวิธีการรักษาที่ที่ดีกว่านี้
ค่ะ
ใช่ไหมคะ ก็ทำให้ก่อเกิดในเรื่องของการมาจุดตรงนี้ มาทำบริษัทไฮไลท์ตรงนี้ได้อย่างไรคะ
จริงๆเนี่ยต้องบอกก่อนว่าจุดเริ่มต้นก็คือมาจากคุณพ่อนะคะเราเห็นคุณพ่อที่เป็นซินแสจีน
คุณพ่อ ค่ะ อื
นะคะเป็นคุณหมอนะคะทางด้านแพทย์แผนตะวันออกนะคะแล้วก็เราก็เติบโตนะคะเติบโตมากับอ่ายานะคะยาของคุณพ่อที่เป็นยาในเรื่องของการบำรุงดูแลสุขภาพนะคะซึ่งในช่วงที่เราเป็นนักศึกษาแพทย์หรือว่าช่วงเล็กๆเด็กๆเนี่ยเราก็เป็นคนไม่ค่อยแข็งแรงนะคะแล้วก็ต้องบอกก่อนว่าเป็นคนที่
ม ค่ะ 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 อืม
ดูแลสุขภาพได้ไม่ดีแต่ก็ได้ได้สินค้าแล้วก็ได้ผลิตภัณฑ์ตรงนี้นะคะที่เข้ามาช่วยดูแลค่ะ
อือฮึ อืม เท่ากับว่าเป็นประสบการณ์จริงๆของชีวิตนะคะเรียนแพทย์แผนปัจจุบันก็จริงนะคะคุณผู้ชม
ค่ะ
แต่ว่าในความเป็นปัจจุบันนั้นก็ยังคงมีความเป็นธรรมชาติคือคุณพ่อเป็นสินแส
ใช่ค่ะ
แล้วตัวเองอ่อนแอ แต่ได้รับการดูแลจากการเป็นสินแสโดยโดยหลักทางทางทางสินแสคุณพ่อ
ค่ะ
เป็นการปรุงยาแบบดั้งเดิมโบราณ
ใช่ค่ะเป็นการปรุงยาแบบดั้งเดิมโบราณจนมายุคเราเนี่ยก็จะเป็นแบบในแนวร่วมสมัย
ค่ะ
นะคะจะเป็นนวัตกรรมร่วมสมัยซึ่งตัวคุณหมอเองเนี่ยนอกจากจะเป็นแพทย์แผนปัจจุบันแล้วก็ยังไปศึกษาต่อในเรื่องของเภสัชแผนโบราณด้วย
อ๋อเป็น
อ่าก็ตอนนี้ก็คือสวมหมวกสองใบค่ะอืม
หมอ อ๋อ ค่ะ ก็คือเป็นหมอปัจจุบันด้วย แล้วก็เป็นหมอแผนโบราณด้วยนะคะ
ใช่
ก็ถือว่าเป็นหมอทั้งสองทางเลยนั่นเอง
ใช่ ค่ะ
นะคะ แล้วเท่ากับว่าเริ่มต้นจากการที่ได้มีผลิตภัณฑ์เป็นของตนเองโดยสูตรของตัวเองคือคุณพ่อ
ค่ะ
ใช่ไหมคะ มีสูตรยาโบราณนะคะ
ค่ะ
ที่ที่ที่สามารถดูแลรักษาได้ตรงนี้ก็คือหมายความว่าโดยโดยหลักการทั่วไปใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นก็คือมีน้องชายเหรอคะ
ใช่ค่ะพอดีว่าตอนนั้นเนี่ยต้องบอกก่อนว่าเราพี่น้องนะคะซึ่ง
อืม อืม
ตอนนั้นเนี่ยทั้งน้องชายทั้งพี่สาววันนี้ก็มาด้วยนะคะ
ค่ะ อืม
ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็กำลังคิดอยู่ว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงนะให้สิ่งที่เรามีอยู่เนี่ยนะคะต้องการให้สิ่งที่ดีอยู่แล้วเนี่ยต่อยอดให้มันดีที่สุดนะคะแล้วก็เป็นการกระจายผลิตภัณฑ์ที่ดีออกสู่ผู้บริโภคเพราะว่าบางครั้งเนี่ยผลิตภัณฑ์ที่ดีแล้วก็จบอยู่แค่เนี้ยแต่ทำยังไงนะให้คนที่อยู่ในชนบทเขาสามารถทานของเราได้
ค่ะ อืม ค่ะ คือดีแต่เรา ดีแต่ครอบครัวเรา ดีแต่คนใกล้ตัวเราแต่ว่าไม่สามารถไปบอกต่อคนอื่นได้
ใช่ ค่ะ
ก็เลยเป็นก่อเกิดบริษัทเครือข่ายขึ้นมา
ใช่
นะคะ
เกิดเป็นไฮไลท์ขึ้นมา
เป็นไฮไลท์ขึ้นมา ก็เป็นไฮไลท์จริงๆค่ะคุณผู้ชม ก็คือเริ่มต้นจากสินค้าที่ว่าก่อเกิดจากความเป็นจริงอะค่ะ ดูแลเราจริงๆ ดูแลครอบครัวเราจริงๆ หลังจากนั้นก็อยากดูแลคนอื่น ก็เลยเป็นไฮไลท์ว่าอยากให้สินค้าตัวนี้มาเป็นไฮไลท์สำหรับคนอื่นๆด้วย
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ ฉะนั้นสินค้าหลักของทางไฮไลท์เองก็คือเป็น
ก็ผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับการดูแลสุขภาพซะส่วนใหญ่ซึ่งถือว่าเป็นจุดแข็งของบริษัทเรานะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่าในการดูแลของเราเนี่ยผลิตภัณฑ์แต่ละชนิดนะคะหมอจะเน้นในเรื่องของคุณภาพประสิทธิภาพของผลิตภัณฑ์โดยส่วนใหญ่
อืม ค่ะ ก่อน อืม
ใช่เพราะว่าจุดของหมอไม่ได้เริ่มต้นจากการเป็นนักธุรกิจอิสระมาก่อน
อือฮึอือฮึค่ะ
นะคะแต่เริ่มต้นจากการที่เราดูแลคนไข้นะคะพอเราเข้ามาในระบบธุรกิจเครือข่ายแล้วเนี่ยมันไม่มีความแตกต่างกับระบบธุรระบบการดูแลคนไข้ในโรงพยาบาล
ค่ะ อื
นะคะมันก็จะใกล้ชิดกันแต่พอมาเป็นระบบธุรกิจเครือข่ายเนี่ยเป็นอะไรที่เราจะต้องดูแลใกล้ชิดมากกว่าด้วยซ้ำ
ม มากกว่าคนป่วยด้วยหรือเปล่าคะคุณหมอ
ใช่ใช่
ดูแลทั้งครอบครัว
ถูกต้อง
ดูแลทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตที่เขาเกิดขึ้น คือไม่ว่าจะอะไรมากมายมากกว่าการเจ็บป่วยด้วย
ใช่ใช่
อันนี้อันนี้สัมผัสได้เลยใช่ไหมคะ
สัมผัสจริงๆเพราะว่าหมอไม่เคยดูแลในเรื่องนี้มาก่อนนะ
อันนี้นี่นี่เป็นคน เหมาะกับการเป็นคุณหมอเครือข่ายแล้วล่ะค่ะ <laughs> ตอนนี้ คือรู้สึกเข้าใจเครือข่ายมากยิ่งขึ้นนะว่าการดูแลคนเครือข่ายเนี่ย ไม่ใช่ดูแค่ว่าสุขภาพดีหรือไม่ดี ต้องดูสุขภาพใจเขาด้วยใช่ไหม
ใช่หมอจะเน้นว่าถ้าเราจะทำงานกับใครก็ตามเนี่ยหมอไม่เคยคิดว่าคนนี้คือคนที่มาร่วมธุรกิจแต่หมอจะรู้สึกว่าเอ้ยเราทำงานในแนวครอบครัวนะ
อืม ค่ะ อื
ถ้าเราทำงานในแนวครอบครัวถ้าครอบครัวของเราสุขภาพกายสุขภาพใจไม่ดีแล้วเราจะเดินไปด้วยกันได้ยังไง
ม ค่ะ อื
อืมแล้วไฮไลท์เนี่ยต้องบอกว่าถือว่าเป็นน้องใหม่นะคะสำหรับวงการเครือข่ายก็จริงๆเนี่ยในเรื่องธุรกิจเราถือว่าเราอาจจะไม่ใช่อันดับหนึ่งนะคะแต่ถ้าในเรื่องของคุณธรรมในเรื่องของการก้าวเดินแบบยั่งยืนการการก้าวเดินแบบมั่นคงนะคะหมอถือหมอเชื่อว่าไฮไลท์เนี่ยไม่เป็นรองใคร
ม ค่ะ อือฮึ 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 คือ
ในเรื่องนี้
ถ้าวันนี้จะให้ลงสนามสู้ในเรื่องของ อ่า ธุรกิจนำหน้า
ค่ะ
ก็คงจะ อ่า เขาเรียกว่าอะไรคะ ขอสู้ในเรื่องของการเอาคุณธรรมนำหน้าก่อนดีกว่า
อ๋อแน่นอนค่ะ
นะคะ คือเรียกว่าเอาคุณธรรมนำธุรกิจในเรื่องของ อ่า เริ่มต้นจากสินค้าก่อนแล้วนะคะ คุณผู้ชมว่าสินค้าเกิดมาอย่างไรเราทราบกันแล้วนะคะ วันนี้ก็คือในเชิงธุรกิจเนี่ย แน่นอนว่าคำว่าธุรกิจมันคือผลประโยชน์
อืมใช
ไม่ต้องพูดถึงมันก็คือได้อยู่แล้วเพราะวันนี้เราทำธุรกิจ
ใช่
ใช่ไหมคะแต่วันนี้การแข่งขันเขาบอกว่าคนเก่งในปัจจุบันนี้ค่ะหาหาเยอะเยอะมากๆ
ถูกต้อง
แต่คนที่มีคุณธรรมมันหายากจริง
ถูกต้องหมอก็จะเทียบกับว่าพนักงานของหมอนะคะหมอก็จะบอกว่าคนเก่งเนี่ยหมอไม่ได้ว่าหมอไม่ต้องการนะหมอก็ยังต้องการ
ๆค่ะ จริงๆก็อยากได้อยู่ใช่ไหมคะ
ใช่แต่หมอคิดว่าคนเก่งเนี่ยเราสามารถฝึกฝนกันได้ความสามารถนี่มันฝึกฝนกันได้แต่สิ่งที่มันมาจากข้างในเนี่ยมันจะต้องออกมาจากตรงนี้จริงๆ
อืม ใช่ใช่ ใช่
ถ้าคนเราไม่มีคุณธรรมไม่มีความดีเนี่ยไปอยู่ที่ไหนอย่าคิดว่าจะมีความเจริญ
อือฮึ
อืมหมอคิดตรงนี้นะ
นะคะนี่คือจุดเริ่มต้นของธุรกิจที่ว่าขึ้นชื่อว่าเป็นไฮไลท์นะคะถึงจะเป็นน้องใหม่แต่วันนี้แน่นอนว่าการเข้ามาสู่วงการเครือข่ายแล้วแน่นอนว่ามันไม่ใช่แค่ภาพลักษณ์ฉากเดียวที่คุณเห็นมันไม่ใช่แค่ว่าสินค้าต้องดีมันไม่ใช่แค่ว่าวันนี้เนี่ยแผนการตลาดจ่ายแบบไหนมันไม่ใช่แค่ว่าวันนี้เนี่ยในส่วนของผลประโยชน์ที่คุณจะได้น่ะคืออะไรนะคะมันมีอะไรมากกว่านั้น
ค่ะ ใช่
นะคะคุณหมอศึกษาตัวนี้ด้วยตัวเองเลยใช่ไหมคะบริหารตัวนี้ด้วยตัวคุณหมอเองเลย
อืมจริงๆนะจริงๆต้องบอกว่าหมอทุ่มเกินร้อยเพราะว่าต้องบอกก่อนว่าเวลาเราดูคนไข้เนี่ยหมอสัมผัสกับคนไข้แล้วถ้าสมมติว่าพัดเนี่ยไปเห็นสภาพคนไข้ที่เขาอ่าง่ายๆล้างไตฟอกไตแต่เขาไม่มีเงินที่จะต้องไปฟอกไตต่อแล้วเขาเสียชีวิตต่อหน้าเราแล้วตอนนั้นเราเป็นนักศึกษาแพทย์คำถามที่เราถามอาจารย์ก็คืออาจารย์คะคนเราเนี่ยต้องเอาชีวิตมาแลกกับการที่เขาไม่มีเงินเหรอคะซึ่งตรงนั้นคือแบบอ่ามันจุดจุดประกายนะจุดประกายเรา
อืม ค่ะ อือฮึ อืม โห สะเทือนใจ อืม ก็ก็ถือว่านี่คือจุดเล็กๆแต่เป็นความยิ่งใหญ่ในในหัวใจของคุณหมอแล้วก็มันทำให้วันนี้ค่ะเกิดความเป็นไฮไลท์จริงๆขึ้นมาก็คือว่าวันนี้เนี่ยมันเป็นจุดเริ่มต้นที่วันนี้คุณผู้ชมหลายคนหรือว่าทางสมาชิกไฮไลท์ได้ดูอยู่เนี่ยจะได้รู้ว่าวันนี้ไฮไลท์เกิดขึ้นมาจากจุดไฮไลท์จริงๆก็คือว่าในวันที่เป็นนักศึกษาอยู่
ค่ะ
ความเจ็บปวดที่ว่าคนคนป่วยคนไข้ตายไปต่อหน้าต่อตาไม่มีเงินมาฟอกไต
ใช่
แต่ถ้าวันนี้มันมีอีกทางเลือกใหม่ๆที่เราสามารถนำเสนอได้โดยที่ไม่ต้องลงทุนมากมายหรือใช้เงินมากมายนั่นคือทางเลือกใหม่นะคะนั่นคือความเป็นไฮไลท์ในปัจจุบันนั่นคือที่มาที่ไปของแพทย์หญิงนะคะที่วันนี้ท่านเองก็สวมวิญญาณของการเป็นประธานกรรมการบริษัทไฮไลท์นะคะท่านเองก็คือแพทย์หญิงสิตานันทน์เหลืองตระกูลหลายๆคนอยากจะรู้ว่าแล้ววันนี้เนี่ยไฮไลท์จะเดินทางต่อไปอย่างไรนะคะนอกจากมีสินค้าที่ดีมีคุณธรรมวิสัยทัศน์ที่ดีแล้วเนี่ยการดำเนินการธุรกิจของบริษัทไฮไลท์เองเนี่ยที่ผ่านมาเจออะไรมาบ้างและที่สำคัญจะเดินต่ออย่างไรเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาพบกันต่อนะคะ